สัญญาณไฟจากท้ายรถบรรทุกครับไผเบิ่งเข้าใจไผฮู้ความหมาย มันก็ซอยให้เฮาขับรถปลอดภัยเพิ่มขึ้นอีกครับ อาจากกรณีหนึ่งเนาะครับ ผมขับรถ ไปมีรถบรรทุกตามหลังมาครับ รถเพิ่นค่อนข้างจะเร็วกว่ารถผมครับ ผมก็ได้ส่งสัญญาณไฟให้เพิ่นแซงโดยการเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเป็นช่วงๆครับ เวลามีรถด้านหน้าว่างสามารถแซงได้ผมก็เปิดไฟให้เพิ่นแซงครับ ถ้าเพิ่นเบิ่งแล้วเข้าใจ เพิ่นก็จะแซงขึ้นมาครับ เพราะว่ารถเพิ่นเร็วกว่าครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ แต่ถ้ามีรถสวนมาแซงบ่ได้ ผมก็จะเปิดไฟเลี้ยวขวาส่งสัญญาณว่าห้ามแซงนะครับ อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ ตอนนี้ผมเปิดไฟเลี้ยวซ้ายให้เพิ่นแซงขึ้นมาครับ อ่าถ้าพอเพิ่นแซงขึ้นมาแล้วนะครับเฮาก็ค่อยดูรถให้เพิ่นว่าแซงพ้นแล้ว เฮาก็ยกไฟผ่าหมากหรือยกไฟหน้าให้เพิ่นข้างหนึงให้เพิ่นออกซ้ายครับ นี่พอออกซ้ายเรียบร้อยเพิ่นก็เปิดไฟผ่าหมากขอบคุณเฮาครับ นี่แหละครับมิตรภาพดีๆบนท้องถนนครับ รถบรรทุกคุยกันด้วยภาษาไฟครับ เดินทางปลอดภัยครับผม คลิปที่ลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
Wow.